พามาชมกำลังปั่นนาอยู่ค่ะท่านผู้ชม คือ นาสองแปลงที่ปั่นวันนี้นะคะ ความจริงอ่ะไม่ได้ตั้งใจคือความตั้งใจอะค่ะว่าจะไป หว่านเอาช่วงประมาณเดือนหกอะค่ะหรือไม่ก็ปลายเดือนหกอะ เพราะว่า กลัวว่าฝนจะทิ้งช่วงเนาะ แต่ว่าเท่าที่ ประมาณตั้งแต่เดือนเมษามาเนี่ยทำไมฝนน่ะ รู้สึกมาเร็วมากเลยอะค่ะ แล้วแบบ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วน่ะฝนน่ะ มาช้ามากค่ะของเดือน เมษายนปีที่แล้วเนี่ยร้อนมากแล้วก็ไม่มีฝนมาเลยอะค่ะแต่ว่าปีนี้เนี่ย ขนาดสงกรานต์ก็ตั้งแต่สงกรานต์ก็ฝนมาเรื่อยๆเนาะจน จนคิดว่าปีนี้หลายๆคนหรือพยากรณ์น่ะเขาบอกว่า ฝนน่ะจะมาเร็วเนาะ เราก็เลยแบบ คือเหมือนตัดสินใจอะว่า อาจจะต้องจะต้องจะต้อง หว่านแล้วล่ะ เมื่อวานก็ฝนตกเนาะฝนตกแล้วก็ฝนตกก็เยอะด้วยอะ ก็เลยเออหว่านดีกว่าเนาะประจวบกับ แฟนน่ะเขา ขับรถแล้วก็เขาต้องเดินทางกลับวันที่เจ็ดเนี่ยค่ะ ก็เลยคงลำบากอะค่ะถ้าจะต้องหว่าน คือจริงๆก็หว่านได้อะค่ะหลังจากที่เขากลับอะนะแต่ว่า มันก็เหมือนกับว่าฝนมันจะมา มาเร็วแล้วก็มาบ่อยก็เลยตัดสินใจอะค่ะที่จะ หว่านในวันนี้ เอาเป็นว่าเราเราเรามาเสี่ยงกันเนาะคือแจ็คก็มาเสี่ยงอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝนมันจะเป็นยังไง หรือไม่ก็อาจจะต้อง หรือไม่ก็ บางทีก็อาจจะ พ่นยาฆ่าหญ้าไว้ควบคุมไว้สักเดือนหนึ่งอะค่ะเพราะว่า นาเนี่ยถ้าถ้าไม่มีน้ำเนาะหญ้ามันก็จะขึ้นอะ คือการที่ ฝนเขาทิ้งช่วงน่ะมันจะทำให้ วัชพืชอะมันขึ้นมันโตเร็วก็อาจจะต้อง อันนี้มันเดือนพฤษภาแล้วเนาะอาจจะต้องพ่น พ่นยาฆ่าหญ้าไว้สัก เดือนหนึ่งควบคุมไว้สักเดือนหนึ่งดูก่อน เนาะ มันเป็นการ ลองผิดลองถูกของการทำนาเนี่ยลองผิดไปแต่ละปีไม่เหมือนกันเลยอะค่ะเพราะว่าเราต้องพึ่งน้ำจากธรรมชาติเนาะน้ำฝนมันก็เลยทำให้เราเนี่ยอืมไม่แน่ใจเลยว่าเราจะวางแผนกันยังไงถ้าโชคดีก็ โชคดีก็ปีนี้ได้ฝนมาดีก็ได้ผลผลิตหน่อยแต่ถ้าเกิดไม่โชคดีเราหว่านไม่ถูกช่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ จะไม่ได้ผลผลิตเลยอันนี้ ก็บอกไม่ได้เลยอะค่ะการเรียนรู้แต่ละปีเนี่ยคือพ่อพ่อเคยบอกไว้ว่าแต่ละปีน่ะ พ่อต้องเรียนรู้การทำนามา ทุกปีจะไม่เหมือนกันเลยอ่ะ เรียนรู้ไปทุกปีเลยอ่ะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าเราจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะกำหนดวันได้เลยอะค่ะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ